วันนี้ทดสอบนิสสันนะครับนั่งข้างโมเดล 01L
อุ้ยเหมือนเดิม
โอ้เปิดแล้วครับควันขึ้นเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอ้ควันขึ้นเลยครับขึ้นจุดไหนครับ
นี่ครับ
โอ
คอยตัวเดิม้เลย
ย
พี่ออส เหมือนเดิม
ควันขึ้น
ไม่เหมือนเดิม
ใช
ไม่ข่ดลวดเหมือนเดิม
กลิ่นฟู่เลย ใช้ไม่ได้ครับหลังจากที่เราทำการซ่อมมานะครับกดว่า ยัง เสียอยู่ครับ สวิตช์ควันขึ้นทันที
ฟิวผมขาดอีกแล้วเนี่ย
ฟิวขาดด้วยครับ
ฟิว main ตรงนี้ครับ
ฟิวเมนขาดด้วยครับเปิด
ฟิว main ตัวนี้ครับ
สวิตช์
เนี่ยถ้าช็อตแล้วจะขาด
ถ้าช็อตแล้วขาดทันทีครับ รุ่นนี้ครับซ่อมยากครับ โอเคครับเดี๋ยวไปไล่